สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับผมโว Channel Artornative นะครับกับเกมนะครับ One Piece Bounty Rush อีกแล้วนะครับผมและในที่สุดนะครับมันก็มาจนได้นะครับกับ อีเวนต์ ดวลจริงจัง 2 vs 2 นั่นเองนะครับผมเป็นศึก Tag Battle นะครับเป็นทดลองนะนี่ไม่ยังทดลองอีกเหรอ นะมาดูรางวัลนะครับมาดูรางวัลของเขานะครับรางวัลอันดับเป็นเพชรอย่างเดียวเลยนะครับเป็นเพชรอย่างเดียวก็ไม่ต้องซีเรียสมากแล้วกันนะครับ ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับซึ่ง ต้องบอกว่านะครับกิจกรรมนี้นะครับมีการจัดไปครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นแบบ รู้สึกจะบั๊กนะครับจะบั๊กเยอะจะเกิดใหม่ไม่ได้นะครับโดนวิพากษ์วิจารณ์กันยกใหญ่แล้วก็หายไปเป็นเดือนนะครับผมจนท้ายที่สุดเขาก็กลับมานะครับแต่ทีเนี้ยผมผิดหวังนิดนึงคือกลับมาเนี่ย รอบเนี้ยรางวัลผมมันได้ครบไปแล้วเว้ยก็คือมันเป็นรางวัลจากรอบก่อน เฮ้ยเกินไปสำหรับทีมที่ผมเล่นนะครับ ผมก็จะจัดเป็น2เซตนี้นะครับก็คือ โรเจอร์โอเด้งนะครับแล้วก็ก็อตอุซปนะครับ แล้วลูฟี่นะครับ สี่ตัวละครนี้เป็นตัวละคร หลักของผมเลยทั้งหมดเลยนะครับผม นะมาดูว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ ทีมเขาเหมือนกันเลยนะเว้ย เหมือนเราครับ ได้อยู่นะได้อยู่
俺と一緒に世界をひっくり返さねえか。元より後退はないよい。
เอาละครับเขาเปิดด้วยร็อบรุจินะครับคู่หูเป็นมีฮอกตาเหียว ความได้เปรียบผมคือเปิดก่อนได้เปรียบจัดมาไอ้นั่นบักไอ้นั่นบักตายดิไอ้นั่นบักก็โดน ไปไหนอ้าวไอ้นั่นบักว่ะเดี๋ยวเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวผม จัดการเอง เมื่อกี้ดอทแล้วใช่เปล่า โอ้เขาบักมันไม่ยุติธรรมเลยเพื่อน ไม่ยุติธรรมสำหรับเขานะ เล่นแล้วช้าครับช้าเริ่มช้าก็เจ็บไปดีครับ เริ่มช้าเอ้ยทำไมอ่ะทำไมอ่ะ เป็นงานว่าโดนนี่ครับอย่างนี้ หายไป ไม่เหี้ย ปาดได้บ่อยเว้ยเฮ้ยใช้เหรียญอะไรวะ ก็ <laughs> ชนะไปครับผม
俺と一緒に世界をひっくり返さねえか。
ไม่มีสายโล่ครับ ตานี้
俺と一緒に世界をひっくり返さねえか。
โอ้โหเขาน่าจะโหดว่ะตาเนี้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็น ฝากยึดหน่อยดิ เออ สวย มาถึงก็เปิดผมก่อนนะ นี่ผมชาร์จช้ากว่าเขาผมน่าจะโดนนะ ไม่ดีแล้วครับผม แรป เอ้ยไปไหน ตาย ผมต้องรีบยึดก่อนนะ10 กว่าวิ เร็ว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 ยึดเร็วอยู่นะยึดเร็วอยู่นะใจเย็น ยึดเร็วอยู่สวยครับผม เอางั้นเหรอ โอ้โหตายเลยเหรอวะ ตอนนี้ผมเจอโรเจอร์2ตัวครับ เถื่อนอยู่อะ ใส่ต้อง ใช้กอชอุซบซะแล้ว สวย ฮึบ เอาละ1-1ละ1-1ละใจเย็น ใจเย็นให้เพื่อนล่อทางหนึ่งดิโธ่เพื่อนล่อทางหนึ่งเข้าไปไม่ได้ ตึงอยู่นะตึงมากนะครับผมเขาติดบูทละเขามาแน่เขามาแน่ ผมยิงนี่เลยปังเรียบร้อย มันจะง่ายไปป่ะมันง่ายไปป่ะ โอ้โหกันตายผมเด้งอ่ะ ตายครับ เบล100นะเพื่อนเฮ้ย มาผมตายยากแล้วมา สวย สวยครับสวยสวยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยต้องหนีก่อนถ้ากันตายเราหมดมันจะยุ่งครับ ผมใช้อันติแน่เดี๋ยวใจเย็น สวยสวยงาม ได้อยู่ มาดิ มา เอาดิ ใครตัวหมดก่อนนะมันรู้ไหมวะ <laughs> มาโอเด้งมา โอเด้ง2ครับตอนนี้งานหนักอยู่งานหนักอยู่ มา ดอกเดียวไปรู้เรื่อง โอ้ยกันตายผมจะหมดแล้วใจเย็น สวย ยึด ได้อยู่ กันตายผมจะหมดแล้วนะ ต้องไปช่วยแล้วเลลี่ ตัวหมดกันยังเนี่ย เสมอปะเนี่ย สวยงาม เราชนะไหม ตัวละครทุกตัว KO โอ้โห สวยงามครับผม ก็หมายความว่าถ้าตัวละครของเขา KO หมด เราก็ชนะนะครับ ก็เป็นโหมดที่สนุกครับ ถือว่าสนุกเลยนะครับผม ใครมาเล่นได้นะครับ กับโหมด Battle ทดลองนะครับ vs 2 vs 2 นะครับผม ก็เล่นประมาณนี้นะครับ สามารถตีลงกับเพื่อนได้นะครับ แล้วก็สามารถเล่นด้วยกันได้นะครับ เป็นโหมดที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับผม ยังไงก็ลองมาเล่นกันเยอะๆนะครับ ผมเล่นประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองไต่ดูนะครับ อยากจะขึ้นอันดับ1แล้วนะครับสำหรับแมตช์นี้นะครับ โอเคนะครับ งั้นผมลาไปก่อนนะครับสำหรับทีมสุดโหดของผมนะ ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะ อันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม แมตช์นี้แถมนิดนึงครับผม เนื่องจากว่าเราตี้กับเพื่อนนะครับผม
俺と一緒に世界をひっくり返さねえ。
มาแล้วบิ๊กมัม เรือเดียวกันเงี้ยโอ้โห
俺たちが相手をしてやる。
ยังไงเนี่ยยังไง มาเป็นตี้เลยเอาชนะนะเพื่อน <laughs> อย่าแพ้กันนะเพื่อนไป ทงกันยึดธงกันใจเย็น ปังสวยครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เห็นแล้วอุ้ยโดนคู่ว่ะใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ สวย แตกแตกแตก สวยสวยสวย อย่าอย่าอย่าเกมอย่าเพิ่งกุดจับเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร <laughs> โอเค ได้อยู่โอ้โห MVP เลยเพื่อน <laughs> โอเคนะครับผมไปก่อนจริงแล้วนะผม <laughs> ไว้พบกันครับผม